วันนี้จะมาพูดถึงคุณแม่หลังคลอดที่มีความประสงค์จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วน้ำนมของคุณแม่ไม่พอเนี่ยเราจะมีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะคะอันดับแรกเลยนะคะก็คือให้คุณแม่นำลูกเข้าเต้าทันทีที่เราคลอดไม่ว่าจะคลอดเองตามธรรมชาติหรือผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องรีบนำลูกเข้าเต้าให้เร็วที่สุดนะคะเพราะว่านมที่เรากักเก็บไว้ในเต้าน้ำนมเนี่ยค่ะตั้งแต่ตอนตั้งครรภ์ถ้าลูกของเราดูดได้เร็วนะคะหลังคลอดทันทีดูดปั๊บเนี่ยน้ำนมที่ค้างเต้าก็จะหลั่งออกมานะแล้วดูดเร็วไม่พอจะต้องให้ลูกดูดบ่อยๆด้วยดูดทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงดูดให้เกลี้ยงเต้ายิ่งน้ำนมหมดน้ำนมเกลี้ยงเต้าเท่าไหร่แล้วยิ่งนำลูกดูดนะคะน้ำนมก็จะสร้างมาไว้ที่เต้ามากขึ้นเนี่ยก็คือทำให้น้ำนมพอนะคะแล้วก็การดูดให้ถูกวิธีดูดยังไงท่าอุ้มแบบไหนอมให้ลึกถึงลานนมนะคะอุ้มให้ลูกหัวสูงเล็กน้อยเนี่ยจะเป็นท่าการดูดนมที่จะทำให้น้ำนมไหลดีไหลสะดวกนะคะนอกจากสิ่งเหล่านี้แล้วนะคุณแม่ต้องดื่มน้ำให้มากๆวันหนึ่งให้ได้ประมาณสามลิตรอาจจะน้ำอุ่นน้ำร้อนน้ำเย็นก็แล้วแต่หรือน้ำขิงก็แล้วแต่นะคะแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเอาเท่าที่ได้สำหรับคุณแม่ลูกอ่อนจะให้นอนเพียงพอเต็มแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงก็ค่อนข้างจะยากเมื่อไหร่ที่ลูกหลับก็มีเวลางีบหลับนะคะแล้วก็เรื่องของอาหารการกินก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกินให้ครบห้าหมู่ให้หลากหลายอาหารกระตุ้นน้ำนมก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะที่ช่วยในการกระตุ้นน้ำนมนอกจากเราทำทั้งหมดแล้วนะคะน้ำนมเรายังน้อยยังไม่พอคุณแม่ก็อาจจะใช้นมผสมหรือว่านมเสริมช่วยนมแม่ดีที่สุดนะคะแต่นมผสมนมผงก็ไม่ใช่สิ่งที่ร้ายนะคะก็ถือว่าเป็นรองจากนมแม่แล้วกันถ้าเราทำเต็มที่ทำได้ดีที่สุดแล้วนะคะยังรู้สึกว่าลูกกินนมไม่พอนมไม่อิ่มคุณแม่ก็สามารถเสริมนมผงให้ลูกได้นะคะแต่การเสริมนมผงเนี่ยแนะนำว่าให้นำลูกเข้าเต้าหรือจะบีบนมให้ลูกก็คือให้ลูกกินนมแม่เนี่ยค่ะให้ได้ดีให้ได้เต็มที่ก่อนนะคะอย่าเอานมผสมเป็นหลักให้เอานมแม่เป็นหลักก่อนนมเสริมนมผงก็เอาไว้แค่เสริมถ้าหากลูกของเรามีการไม่อิ่มไม่พอแต่คุณแม่ก็ไม่ต้องกังวลนะคะเด็กในช่วงแรกเกิดเนี่ยค่ะส่วนใหญ่เนี่ยนมนะคะเขาจะรับแค่ปริมาณเล็กน้อยเพราะกระเพาะเขายังเล็กอยู่ถ้าลูกร้องไห้งอแงคุณแม่อย่านึกถึงแต่ว่าลูกของเรากินนมไม่อิ่มกินนมไม่พอไปมองหาสาเหตุอื่นด้วยนะคะเกิดจากสาเหตุอะไรที่ลูกของเราร้องไห้บ่อยๆวางปุ๊บติดปั๊บอ่าหลับขออภัยวางปุ๊บร้องปั๊บเนี่ยอาจจะเกิดจากลูกติดแม่ก็ได้เขาคุ้นชินกับการอยู่ในท้องของคุณแม่นะคะเพราะฉะนั้นการอุ้มกอดสัมผัสนะคะก็ถือเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยให้ลูกหลายหายร้องไม่ได้มองแต่ว่าน้ำนมไม่พอเพียงอย่างเดียวค่ะ